ยินดีต้อนรับสู่ช่อง WKP Auto แหล่งข้อมูลที่เชื่อถือได้สำหรับอัปเดตล่าสุด รีวิวเชิงลึก และการวิเคราะห์เทคโนโลยีด้านการทหารและอากาศยานที่ล้ำสมัยที่สุดของโลก สำหรับวิดีโอนี้เราจะพาทุกท่านไปชมรายละเอียดของเครื่องบินขับไล่ HAL Tejas MK2 รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า หนึ่งในความภาคภูมิใจของวิศวกรรมการบินอินเดียที่ก้าวไปอีกระดับทั้งในด้านความสามารถและความทันสมัยสำหรับการรบในยุคปัจจุบัน ที พี HAL Tejas MK2 เป็นเวอร์ชั่นที่ได้รับการอัปเกรดอย่างสมบูรณ์จากรุ่น Tejas แอล ซี เอ ดั้งเดิมโดยถูกพัฒนาโดย Hindustan Aeronautics Limited รุ่น เอ็ม เค สอง นี้ถูกยกระดับขึ้นสู่ระดับเครื่องบินรบเจเนอเรชัน สี่จุดห้า ซึ่งสามารถรองรับภารกิจได้หลากหลายทั้งการรบเบาและระดับกลาง พร้อมตอบสนองต่อความต้องการของกองทัพอากาศอินเดียในสนามรบยุคใหม่ หนึ่งในไฮไลท์สำคัญของ Tejas MK2 คือเครื่องยนต์ GE F สี่ร้อยสิบสี่ ซึ่งมีกำลังแรงขับสูงกว่ารุ่นเดิมอย่างชัดเจน เครื่องยนต์ใหม่นี้ช่วยเพิ่มความเร็วสูงสุดและอัตราการไต่ระดับของเครื่อง พร้อมเสริมความคล่องตัวในสถานการณ์การต่อสู้อากาศแบบประชิด โดยเครื่องสามารถทำความเร็วได้ใกล้เคียงแมค หนึ่งจุดแปด ซึ่งถือว่าเร็วมากในระดับเดียวกัน ในด้านการออกแบบตัวเครื่อง Tejas MK2 ได้รับการปรับโครงสร้างใหม่เพื่อให้มีประสิทธิภาพสูงขึ้น ตัวลำยาวขึ้นพื้นที่ปีกเพิ่มขึ้น และสามารถบรรทุกอาวุธและเชื้อเพลิงได้มากถึง หกจุดห้า ตันด้วยจุดติดตั้งอาวุธ สิบเอ็ด จุดเครื่องสามารถติดตั้งขีปนาวุธหลากหลายชนิด เช่นขีปนาวุธแอสตราแบบยิงไกลระเบิดนำวิถีและขีปนาวุธต่อต้านเรดาร์ซึ่งช่วยให้เหมาะสมกับภารกิจหลากหลายแบบอย่างแท้จริง ระบบอิเล็กทรอนิกส์และห้องนักบินของ เอ็ม เค สอง ก็ถูกยกระดับอย่างล้ำสมัยมาพร้อมเรดาร์ เอ อี เอส เอ ระบบตรวจจับความร้อนระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์และเซ็นเซอร์ขั้นสูงต่างๆ เพื่อให้การรับรู้สถานการณ์รอบตัวเป็นไปอย่างแม่นยำ ห้องนักบินเป็นแบบจอกระจกเต็มรูปแบบ มี เอช ยู ดี มุมกว้างระบบควบคุมแบบสัมผัสและระบบเล็งเป้าหมายผ่านโหมดนักบิน ในเรื่องขององค์การพรางตัวและความอยู่รอด Tejas MK2 ได้ใช้วัสดุดูดซับคลื่นเรดาร์และการออกแบบที่ช่วยลดการตรวจจับทางเรดาร์ โครงสร้างตัวเครื่องก็ถูกเสริมด้วยวัสดุคอมโพสิต ซึ่งช่วยลดน้ำหนักและเพิ่มความแข็งแรง ด้านระยะทางและการบินเครื่องบินลำนี้สามารถบินได้ไกลประมาณ สามพันห้าร้อย กิโลเมตรพร้อมถังเชื้อเพลิงเสริม และยังรองรับการเติมน้ำมันกลางอากาศทำให้เหมาะสำหรับภารกิจโจมตีระยะไกลและการลาดตระเวนชายแดน เครื่องบินสามารถทำภารกิจได้หลากหลาย ทั้งควบคุมอากาศโจมตีภาคพื้นดินและโจมตีเป้าหมายทางทะเล อีกหนึ่งจุดเด่นคือการใช้ชิ้นส่วนที่ผลิตในประเทศมากขึ้น สนับสนุนโครงการ Make in India ส่งเสริมความเป็นอิสระทางการป้องกันประเทศ ลดการพึ่งพาต่างชาติ และผลักดันอุตสาหกรรมการบินของอินเดียให้เติบโตไปอีกขั้น ในช่วงที่อินเดียเริ่มทยอยปลดประจำการเครื่องบินรุ่นเก่าอย่าง เอ็ม ไอ จี ยี่สิบเอ็ด เครื่อง Tejas MK2 จะเข้ามาทดแทนอย่างมีประสิทธิภาพ พร้อมความสามารถที่ล้ำสมัยสะท้อนถึงศักยภาพของอินเดียในฐานะประเทศผู้พัฒนาเทคโนโลยีด้านการบินระดับโลก ทั้งหมดนี้คือรายละเอียดของเครื่องบินรบ HAL Tejas MK2 รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า หากคุณชื่นชอบเนื้อหาแบบนี้และต้องการติดตามข่าวสารด้านการทหาร การบินและเทคโนโลยีสมัยใหม่อย่าลืมกดติดตามช่อง WKP Auto และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดวิดีโอใหม่ๆจากเรา